สวัสดีครับทุกๆท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับ ต้องบอกว่า Volleyball World ทำให้คนไทยต้องยิ้มแก้มปริกันอีกครั้งครับผม เมื่อปล่อยคลิปทีมวอลเลย์บอลสาวไทยออกมาที่แสนจะน่ารักพร้อมข้อความดีๆ ที่เขียนบรรยายไว้ว่า ช่วงเวลา วี เอ็น แอล ที่มีความสุขและตลกที่สุดของทีมชาติไทย พวกเขาไม่ได้แค่สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเข้ารอบสุดท้ายเป็นครั้งแรก ทีมไทยเนี่ยยังทำให้โลกต้องหลงไหลกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะพร้อมเสน่ห์ของพวกเขา และหลังจากปล่อยคลิปนี้ออกมาต้องบอกว่ามีการกดไลค์กดเลิฟกว่า สามหมื่น กว่า พร้อมกับความคิดเห็นเกือบพัน รวมทั้งแชร์ไปแล้วกว่า สองพันห้าร้อย ครั้ง ต้องเรียกว่าสุดยอดจริงๆครับ และภายหลังจากที่คนไทยแฟนวอลเลย์บอลคนไทยได้เห็นคลิปนี้ ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย แอดไปอ่านเองก็มีความสุขไปด้วยและยิ้มไปด้วย และก็ยังมีคอมเมนต์จากชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์อีกมากมายครับ แอดก็เลยไปเลือกคอมเมนต์ที่จะทำให้พวกเราแฟนวอลเลย์บอลสาวไทยให้หายคิดถึงมาฝากครับผม อย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์เหล่านั้นพร้อมๆกันครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วมาฟังคอมเมนต์ไปพร้อมๆกันครับ เมื่อ Volleyball World ปล่อยคลิปตะมูตะมิของสาวไทยที่เป็นปุยมุยมาให้พวกเราได้ชมกันไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า นี่คือเหตุผลที่ฉันรักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย พวกเขาเล่นด้วยความสุข เขามีน้ำใจนักกีฬา และมีจิตวิญญาณ ใช่ที่สุดเลยครับ พวกเธอน่ารักที่สุดเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กีฬามักจะสนุกและน่าตื่นเต้นสำหรับพวกเขา สู้ด้วยฝีมือ สู้ด้วยหัวใจ สู้ด้วยรอยยิ้มอย่างมีความสุข ไม่ว่าผลจะออกมาแพ้หรือชนะ เพราะที่นี่คือประเทศไทย ขอบคุณ เอฟ ไอ วี บี และแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกที่ให้เกียรติและรักทีมไทยเสมอมา ขอบคุณมากๆ จากใจคนไทย ขอบคุณเช่นกันครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมที่มีพลังมากที่สุด เท่าที่ฉันเคยได้รู้จักมา ดินแดนแห่งรอยยิ้ม ขอบคุณมากๆครับ คอมเมนต์ของท่านต่อมาบอกว่า รักทีมไทย รักประเทศไทย จากแฟนฟิลิปปินส์ ขอบคุณแฟนฟิลิปปินส์มากๆครับ แฟนคลับทีมชาติไทยอย่างแท้จริง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ด้วยความรักจากบราซิล ขอบคุณบราซิลครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สาวไทยเล่นแบบเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด เล่นแบบมีความสุขที่สุด ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ก็มีรอยยิ้มที่สดใส แหม่ดูจากรูปพิมพิชยายิ้ม แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็ยิ้มกันตามไปเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกเขาเป็นผู้สนับสนุนวอลเลย์บอลหลักที่แสดงถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงของเกม และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงรักพวกเขาจริงๆ สาวๆที่น่าทึ่ง ขอให้พระเจ้าอวยพรตลอดไปและตลอดไป ใช่เลยครับอวยพรน้องๆทุกคนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต้องยอมรับว่าดูวอลเลย์บอลลีกอื่น เพราะว่าผู้เล่นไทยดีใจที่ได้เชียร์ทีมไทย ใช่เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมที่น่าทึ่งน่าดู ใช่เลยครับ แถมยังสนุกน่ารักด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไม่ใช่ตัวแทนเพียงคนเดียวของประเทศไทย เป็นโฉมหน้าของประเทศจากอาเซียนด้วยเช่นกัน ถูกต้องที่สุดเลยครับ พวกเราเป็นตัวแทนอาเซียนด้วยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า งานจบแต่เพจของเราเนี่ยไม่จบ อวยขั้นสุด เพื่อนบ้านไม่กระอักเลือดเลยหรือนี่ <laughs> รักพวกเธอนะ หมดคันไฟ ปีหน้าอยากเห็นไทยแลนด์รอบชิง รักคุณทีมไทย เพื่อนบ้านที่พูดถึงหมายถึงทีมที่เป็นรูปดาวใช่ไหมครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมที่ยอดเยี่ยมที่มีการเล่นเป็นทีมหนึ่งเดียวและ smart มาก คุณได้นำกีฬาที่สวยงามในแง่ของความเชี่ยวชาญ และคุณค่าทางจิตวิญญาณ ถูกต้องที่สุดครับ ถูกต้องมากๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่ารักมากประเทศไทย ต่อมาบอกว่า พวกเขาคงก้าวเข้าสู่โอลิมปิก ถ้าไม่ใช่เพราะอุปสรรคทางภาษาและหายไปในช่วงหลายปีก่อน พวกเขาต่อสู้และวิ่งเพื่อลูกบอลทุกลูกด้วยความเคารพของฉัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คลั่งรักไทยละหนึ่งคน ผมก็บวกอีกหนึ่งคนได้ไหมครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ภูมิใจในตัวของพวกคุณทุกคนทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สื่อเวียดนามรีบมาตีข่าว โพสต์นี้ยังครับ มายัง ผมอยากให้อ่านคอมเมนต์แล้ว <laughs> สื่อเวียดนามเขาชอบตามติดสาวไทยของเรามากๆ ผมว่าพวกเขาเป็นแฟนคลับสาวไทยแน่นอนครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ความสวยงามของวอลเลย์บอลไทยไม่ใช่แค่ทีม แต่คือครอบครัววอลเลย์บอล คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสาวไทยมีเสน่ห์น่ารักมากๆ โดยเฉพาะชัชชุออนกับพิมพิชยา ในวันที่เราชนะเราก็มีความสุข ในวันที่แพ้เราก็มีความสุขเช่นกัน รักทีมไทยทุกช่วงเวลาที่มีสาวไทยเหล่านี้ พวกเขาทำให้ฉันมีความสุขและยิ้มเสมอ รักคุณไทยแลนด์ ถูกต้องที่สุดครับ รักทุกคนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอฟ ไอ วี บี ขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนของคุณให้กับสาวๆของเรา ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หวังว่าเรื่องนี้คงไม่ไปรำคาญสำหรับสื่อ วี เอ็น บางส่วนโดยการถามว่าทำไม เอฟ ไอ วี บี ยังเก็บทีมไทยแลนด์ไว้เป็นโปรไฟล์หน้าหนึ่ง แฟนคลับชาวไทยและแฟนๆ รักทีมไทยและสนับสนุน เอฟ ไอ วี บี และพวกเขาตอบแทนเราด้วยการมอบความสุขกับสิ่งเหล่านี้ ขอบคุณมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ความสุขของพวกเขาแหละ นี่ขนาดเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายครั้งแรก ยังสร้างปรากฏการณ์ไว้อย่างมากมาย ถ้าทีมไทยสามารถเข้ารอบลึกไปได้ในตอนนั้น เอฟ ไอ วี บี ไม่อวยเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน เอ้ยผมแถมให้ครับผม Thank you for support ทีมไทยแลนด์ ขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนประเทศไทย ขอบคุณจากหัวใจชาวไทย รักการสนับสนุนจาก เอฟ ไอ วี บี คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเพื่อนบ้านในประเทศบางแห่งได้ถูกไฟไหม้ไปแล้ว ขอบคุณการสนับสนุนทีมวอลเลย์บอลประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณสำหรับการแบ่งปันความทรงจำแห่งความสุข ถูกต้องเลยครับ มีความสุขมากๆจริงๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสิ่งที่ดีสุดของประเทศไทยยังมาไม่ถึงใช่ครับ รอแชมป์กันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Super Girl คือทีมวอลเลย์บอลของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจบทัวร์นาเมนต์แล้วต้อง move on แต่เป็นวงกลมกลับมาที่สาวไทย love ไทย volleyball team ถูกต้องครับวนมาหลายๆรอบ คนไทยก็ไม่ว่าหรอกครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคิดถึงสาวๆ อยากให้ถึงชิงแชมป์โลกเร็วๆ ผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพวกเขาเป็นลูกสาวของ วี เอ็น แอล ใช่ที่สุดครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแล้วสื่อเวียดนามจะไม่ชักตาค้างหรือเนี่ย ไทยเล่นแบบสนุกสนาน ผลจะออกมาแพ้หรือชนะเป็นอีกเรื่อง แต่สิ่งที่ตามมาคือความสุขของคนดู อันนี้ถูกต้องที่สุดครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แอดมินเนี่ยเป็นคนไทยใช่ไหมคะ ฮั่นแน่ แอบคิดถึงไทยแลนด์ละสิ ถูกต้องที่สุดครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารัก แพ้ก็ยิ้ม เล่นสนุกไม่เครียด สาวไทยเป็นทีมที่มีเสน่ห์ของวอลเลย์บอลปีนี้จริงๆค่ะ Thank you Thailand คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสาวไทยสดใสน่ารักเล่นกีฬาทำไมต้องเครียด เล่นให้สนุกทุกคน เชียร์ก็สนุกเป็นเสน่ห์ของกีฬาไทย สดใสน่ารัก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารอยยิ้มและเสียงหัวเราะนี่คือเหตุผลที่ผมรักวอลเลย์บอลหญิงชุดนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าท่ามกลางรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เขาเจ็บ เขาเหนื่อย เขาล้า แต่ไม่แสดงสีหน้าอาการออกมาให้เห็น จะเห็นแต่รอยยิ้ม ความทะเล้นน่ารัก เรารักพวกเขาสุดๆจากหัวใจ จะคอยเชียร์ไม่ว่าการแข่งขันจะแพ้หรือชนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เดี๋ยวประเทศข้างๆ เราก็กรี๊ดอีก อย่าไปว่าเขาเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอบคุณทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยที่เป็นตัวแทนคนไทยในการแข่งขันและเผยแพร่ความสดใส ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ทำให้คนทั้งโลกได้เห็นและรักพวกเธอ ขอมอบความรักและการสนับสนุนทุกอย่างให้พวกเธอนะครับ ผมให้อีกแรงครับผม คอมเมนต์ตามมาบอกว่า สาวไทย feel ลูกท่านทูตสวยและรวยมาก เป็นลูกคุณหนูเพื่อนบ้านได้ได้กล่าวว่าไทยรวยมาก อันนี้ที่สุดครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่แหละเสน่ห์สาวไทยยิ้มหวานสวยน่ารักแข็งแกร่งไม่แพ้ใคร และคอมเมนต์สุดท้ายเขาบอกไว้ว่า ยิ้มคนไทยต่างชาติหลงเป็นแถว ถูกต้องที่สุดครับผม จบแล้วครับสำหรับคอมเมนต์จากจากชาวไทยและชาวต่างชาติที่พูดถึงสาวๆทีมชาติไทย ภายหลังจากที่ Volleyball World ได้มีการปล่อยคลิปออกมา ต้องเรียกว่าถูกใจแฟนบอลชาวไทยและชาวโลกไปกันเต็มๆครับ อย่างไรฝากเป็นกำลังใจกับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยทีมสาวไทยกันต่อไปนะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับวอลเลย์บอลสาวไทยตะมูตะมิมุงมิงน่ารักเหมือนปุยมุยสุดยอดไปเลยค่ะ